สวัสดีครับทุกท่าน กับผมนายยุทธนาประวารี วันนี้กระผมจะมาพูดเกี่ยวกับการสะท้อนแนวคิดในการพัฒนาศูนย์บ่มเพาะ ผู้ประกอบการอาชีวศึกษาในอนาคตนะครับ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพรัตนประสิทธิ์วิทย์ ถือเป็นกลไก สำคัญในการพัฒนานักเรียนนักศึกษา และบุคลากรที่มีคุณภาพ และสามารถสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยได้อย่างยั่งยืน ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการมีบทบาทที่สำคัญในการพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ทักษะและเจตคติ ในการเป็นผู้ประกอบการโดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ให้มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถนำความรู้ทางวิชาการไปประยุกต์ใช้ในการสร้างธุรกิจ และสามารถแข่งขัน ในตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา สามารถตอบโจทย์ความต้องการของผู้เรียน และสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในอนาคตเราควรให้ความสำคัญ กับแนวคิดดังต่อไปนี้ เน้นบูรณาการความรู้ทฤษฎีและปฏิบัติ ควรมีการออกแบบหลักสูตรที่เน้นบูรณาการ ความรู้ทางวิชาการ เข้ากับการปฏิบัติจริง เช่น การจัดโครงการฝึกงาน การจัดทำธุรกิจจำลอง และการให้คำปรึกษาจากผู้ประกอบการที่มีประสบการณ์ ส่งเสริม การคิดเชิงนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ ควรมีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้คิดค้นไอเดียใหม่ๆ และนำไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือบริการที่เป็นนวัตกรรม สร้างเครือข่ายความร่วมมือ ควรสร้างเครือข่ายความร่วมมือ กับภาคเอกชน หน่วยงานภาครัฐ และสถาบัน การศึกษาอื่นๆ เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าถึงแหล่งทุน แหล่งข้อมูล และโอกาสทางธุรกิจ พัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัล ควรมีการนำเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการบริหารจัดการศูนย์บ่มเพาะ และสนับสนุน ให้ผู้เรียนได้พัฒนาทางธุรกิจบนพื้นฐานของเทคโนโลยีดิจิทัล ให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากร ควรมีการพัฒนาบุคลากรที่ดูแลศูนย์บ่มเพาะให้มีความรู้ความสามารถ และทักษะในการให้คำปรึกษา และสนับสนุนผู้ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ปรับตัวให้สอดคล้องกับบริบท ศูนย์บ่มเพาะควรมีความยืดหยุ่น ในการปรับตัวให้สอดคล้องกับบริบทของเศรษฐกิจ สังคมและเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป การพัฒนาศูนย์บ่มเพาะ ผู้ประกอบการอาชีวศึกษาในอนาคต เป็นเรื่องที่ท้าทาย แต่เป็นโอกาส สำคัญในการสร้างนักเรียนนักศึกษา และบุคลากรที่มีคุณภาพ สามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ของท้องถิ่น จังหวัดและระดับประเทศให้เติบโตได้อย่างยั่งยืนต่อไป หากเราทุกท่าน ทุกภาคส่วน ร่วมมือกัน ในการพัฒนาศูนย์บ่มเพาะให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เชื่อว่า ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ที่ ที่เก่งกาจ และสามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ ออกมาเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดโลกได้อย่างแน่นอน ขอบคุณครับ